อันนี้คืออัดแล้วเหรอ
อืม
ทำไมตัวมึงเดินแหลกวะ อันนี้คือกูปิงเลย
ก็แหลกปกติ ไม่ไม่พี่ปิงเองก็ปิงด้วยไม่พี่ปิงคนเดียวเลย
อ้าว
สิงขาดเลยนะบางที เออ โอเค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 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มจะเริ่มตาต่อไปแล้วเออเรียบร้อย
ไอ้ หลังนี่คือเฮียแล้ว
ไม่รู้ <coughs> โอ้ย
นี่คือตัวเฮียอะไรเนี่ย
หืม
ที่คือไอ้ตัวนี้ดิไอ้ตัวจิ๋วเนี่ย
อะไร อยู่ไหน
เนี่ยไอ้ตัวจิ๋วเนี่ยมันเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยหน้ากูเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้ตัวสีชมพูเนี่ย
ไหน
มันคือตัวเฮียอะไรวะ
น้องมันไปกินไอตัวกินน้องตัวเล็กๆอะเด็กกินเด็กตัวเล็กน่ารักน่ารักไอ้เหี้ยสึกเติมด้วยนะเติมบอลลูนด้วยนะเติมเต็มเลย
ฮะ อะไรนะ
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คุยกับว่า
อืม
เฮ้ยเฮีย
ไม่รู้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 ในในคลิปจะเข้าไหมนะแต่เสียงในในตอนในข้างนอกอ่ะมันจะกระจันจะกระจันร้องดังมาก
บ้านเลี้ยงเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงไม่
เอ๊ะก็คุยกับพี่น้
อ่าอ่าไฟไหม้ออกจากบ้านออกจากบ้านออกจากนี่โอ้โห
ำอ่า
แม่งเลยตาเกือบแตก
เฮ้ยชิบหายละชิบหายละ
ไฟข้างบนใช่ไหมไม่ข้างบนใช่ไหม
ถ้าโดดสูงในตายปะเนี่ย
ตายดิฟอร์ดเมจ
โดดที่สูงตายไหม
ก็ฟอร์ดเมจไง
เชียละกู กูต้องวิ่งลงอย่างช้า
โอ้ นือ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 
ๆวัดใจไหมพี่
ไฟไหม้โอ้ยเชี่ยหลุด
หา หาบ้านสักหลังนึงไงแล้วก็วัดใจไปเลยเลย
ไม่วัดใจหรอก เออเอาบ้านหลังนี้บ้านใหญ่เลยมาดิบ้านหลังใหญ่เลยวัดใจเลยตาก็
คือแบบ อ่าเอาเอาเลย
ไอ้หลังคามาจากไหนวะ
ชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งตรงนี้มุมนี้
ตรงนี้
ไป
ที่ไงกับบ้านหล่นนะครับวะ
ก็ตายไงก็ก็ก็ตายไง
บ้านไฟไหม้ยัง
อืม
ยังยังลามมาไม่ถึง แต่เดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ
ออกไงที่ถึงแล้ว เนี่ย
โอ้โอ้ no โอ้ no
ออกไงอ่ะ ออกไงอ่ะคิดออกอีที่ออกไง มึงคิดว่าออกจากบ้านยังไง
ไม่ต้องออก <laughs> ไม่ต้องออก
อ๋อออกได้อยู่นี่ไงทางเดินทางนี้เดินทางนี้ไงเดินทางนี้ไง โอ้โหแต่บ้านแบบโอ้ยมันโอ้เชี่ยว่าอ้าว
เอ้ยมีมีชั้นสองมีชั้นสามอ้าว มึงตายเฮ้ย
โอ้โหเด้อเด้อเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่หล่นลงมาครับ
อะไรเกือบโดนหัวแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่มันหล่นลงมาครับ กูอยู่บนชั้นสามพี่
เอ๊ะอะไรเวลาอะไร นาฬิกาอะไรอ่ะ
โอ้ยชิต
คืออะไรโอ้โอ้เอ้า
เฮ้ยกูเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ว้าว กูเลือกขึ้นเลยครึ่งหนึ่งไอ้
กูแม่งสุดโหด
อย่างดีฝนไม่ตกฝนตกอ่ะ
แกบ้านพี่ตัวใหญ่ไหม
ถ้าฝนตกเนี่ยเรียบร้อยเลยมันจะมีเสียงกบเจ้าตันยิง ยิงจุดช่วยยิงจุดอ่านี่ไง ไอ้นาฬิกาอะไรอ่ะนาฬิกาอะไรอ่ะไม่ไม่ทัน
ในเลือด มันคือ พี่วัดใจไหมอันเดียวกันไปเลยอันนี้อันนี้อันนี้
ไม่รู้ ไหนไหนไหน
อ้าวขึ้นไม่ทันอ่ะ อ่ะพี่ตามนะ
โอ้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 
หาสักอันหนึ่งหาสักอันหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ไม่ไม่
อันนี้ ไอ้เหี้ย ไม่ทันไม่ทันอ่ะอันอีกอันหนึ่งอ่ะโอเคทัน
โอ้โอ้ไม่ไม่ ลงลงลงดิลงดิลงดิลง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 
<laughs> มันลงทำไม เฮ้ยไม่ลงดิ หาสักอันหนึ่งแล้วอยู่ด้วยกันไปเลย
เอามันหายไปเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
นาฬิกานาฬิกามันได้ของ
อ้าวพี่ ไปไหน
เอา เอาอะไรวะโอ้เหี้ยฟ้าผ่า อ้าววัดไหมอ่ะ โอ้
วัดไหมสักอันหนึ่งอ่ะมาดิ
ไอ้ทั้งวันเลย เขาเขาบอกเป็นไงบ้างอ่ะโอ้
ว้าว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 
อะไรวะไม่ตายได้ไงเมื่อกี้เอง
เกือบโดนกู
โอ้โห
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
อ่ะอ่ะโอเคนี่นี่นี่กูนั่งตรงนี้แหละนั่งละ
อ้าวเอาหล่นหล่นหล่น ระวังแล้วเว้ย
เดี๋ยวฟัก มันตายตรงนี้ได้ไงวะ
มันตกลงมามั้งพี่เอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ขึ้นได้ขึ้นได้ตรงเนี้ย
ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเอาขึ้นแล้วเนี่ย
อ่าเร็ว ขึ้นขึ้นเร็ว
ได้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 อ่ะอันนี้นี่คือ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 ขึ้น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 
อันนี้อันนี้ อ่า โอเค ไม่พี่ไม่ทันกับผมเลยโอ้ย
อ่ะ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  นี่นี่นี่เออเอา
อันใหม่อันใหม่จะได้นะเอ้ยนาฬิกา
อันนี้นี่นี่ นาฬิกา นี่นี่เออโอ้
โอ้พี่ เอ้า
โอ้
มันพัง
โอ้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 เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ามึงขึ้นไม่ได้ไงวะ
ไม่รู้มันมันเด้ง
เดี๋ยวรอมาเดี๋ยว
เอา
ไปด้วยกันได้ไหมหมดเลยเนี่ยไปนี่ก็ไปหมดเลยอ่ะ
โอเคนี่นี่ เอาเหมือนเอาไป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 หมดเลยไปหมดเลยนี่แหละ
ไปนี่คือไปหมดเลยนะ
ตายได้เป็นสี่คนนี่แหละมากันสองแต่ตายสี่ มา
แฮร์รี่พอตเตอร์เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
มามาสี่กับสอง ดูดิจะมาสี่กับศูนย์หรือมาสี่กับสอง พี่ว่ารอดป่ะ
เดี๋ยวรู้ ไม่รอด
พี่ว่ารอดป่ะ
ผมว่ารอดว่ะ
พี่ใช่พี่ว่าพี่พี่
เออผมว่ารอดว่ะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่รอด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 แล้ว
พี่พี่พี่ เอ๊ะ มึงตกไปตายเอ้ากูด้วย
พี่ว่ารอดป่ะ
<laughs> กูตาย
แตกหมดไม่แตก
อะไรอะอยู่ๆก็ อยู่ๆก็ไหลลงมาตายเฉยเลยไอ้เฮีย
แม่งอยู่ดีก็เด้งอ่ะคืออะไรเอาเนี่ยอะไรอ๋อ พี่หานาฬิกาสามอันแล้วมันจะได้มันจะได้ของเดี๋ยวเก็บนาฬิกาเราให้มันด้วยแหละ <coughs> ผมเดี๋ยวได้เก็บนาฬิกา จนอ่ะ จบคลิปนี้คือจนกว่าจะจบคลิปนี้คือหานาฬิกาให้ครบเว้ย อ่ะครบแล้วค่อยจบ โหล
ไอ้คอง ไอ้เหี้ยมึงดูคองดิ กิงคองเลยน้อง
นาฬิกานาฬิกาของคอย
ไอ้เหี้ยนี่คือตัวอะไรวะ
นาฬิกาของคอย
เจอละเจอละ
นาฬิกาของคอยนาฬิกาของคอย เอ้ย
ไม
ได้ไหม่ไม่ได้ ภารกิจหานาฬิกา สำนักการนาฬิกาหยุดเวลา
สาวะอะไรนะ นาฬิกาหยุดอะไรนะ
หยุดเวลา อีกที่อะไร
พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่มึงอ่ะคิดกูไม่กูกูบอกอยู่นาฬิกาหยุดเวลากูไม่ได้คิดอะไรเลย
พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ พี่
ถ้าฝนตกก็ว่าไปอย่างอ่ะไปดิ
แต่มึง แต่มึงก็คิดอะไรอะไรนะ
ดูดิฝนตกหรืออะไร
ขึ้นยังไงวะ
ฝนกดฝนกดฝนกด
นาฬิกา เออ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นล่างอยู่มึงเนี่ย
เอาโอ้
โอ้โว้โว้
โอ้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 อยู่ไหนอ๋อโอเค
เออนาฬิกานาฬิกา
โอ้นาฬิกานาฬิกาไม่เองไม่ได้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 เออเองเองไปแล้วเองเก็บไปแล้วกูกูยังไม่ได้เก็บโอเคเรียบร้อย
สวยสวยสวย
แล้วก็ไปส่งข้างบนเรียบร้อยเราได้นาฬิกาแล้วห้ามตาย
เจ
ห้ามตาย ตรงนี้ปลอดภัยพวกนี้จะมีชั้นสาม
ถ้ามันหล่นลงมาทับเรา
ไม่อยากคิดดิ
ถ้าหล่นมาทับจะตายไหม
ไม่อยากคิดดิ เกาะเสาไว้ไม่น่าไม่น่าหล่นตรงเสาหรอกมั้ง คลิปนี้ชื่อคลิปคือคลิปชื่อคลิปออกแล้วอ่าภารกิจตามหานาฬิกาที่หายไป
ไป ไปไหน
เออภารกิจตามหานาฬิกาที่หายไปไม่รู้เหมือนกันหายไปไหนไม่รู้อะ
โอ้ยเจ็บ พี่เรายืนตรงนี้กันดีกว่า
แต่อย่าออกไป
ยืนยืนตรงเนี้ย
เกาะกันกอดกัน กอดกันเอาไว้แล้วตายด้วยกัน
ยืนตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้โหมึงดูข้างบนหัวเราก่อนดิ
<laughs> นั่นน่ะดิกูดูอยู่
โอ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรโอ้
ไปแล้วฝั่งหนึ่งไปแล้ว
อะไร ไปแล้วฝั่งหนึ่ง โอ้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วสีเริ่มเขียวแล้ว
อย่าอย่าขยับไหมอ่ะ แบบไม่เดินนะ
อ่ะโอ้โอ้โอเคอ่ะเกาะเสาก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่งถล่มมาแล้วถล่มมาแล้วเนี่ยถล่มมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถล่มแล้วอ่าเรียบร้อยเหลือแค่สีเหลืองเราแล้วเนี่ย อ่ารอด
อุ้ยรอดเหรอ อันนี้เราไปส่ง ส่ง quest
เออเอาไปส่งตรงไหนนั่นนั่นนั่น
นี่ไงได้ละ เลขสอง
เออเรียบร้อย สองเกม เราจะได้ของแล้วจบเกมแล้วจบคลิปนี้
easy ไม่ต้องหรอกไม่ต้องรีเรียก
โอเค
เราคุณจริง
โอ้ยอ่ะแบบเดิมแล้วเนี่ย อ่ะ
ที่มั่นใจมากแค่เอ้ยเจอละ
อ่ะ อะไรตรงไหน
เจอละ เอ้ยข้างชั้นชั้นสามมีชั้นสามมีบ้านเนี่ยชั้นสามมี
ตรงไหน ตรงไหน
บนไอ้บ้านที่เราขึ้นไปตอนแรก
ขึ้นไงอ่ะ
นี่ได้ละหนึ่งนั้น ปีนได้
อ๋อเห็นแล้ว
พี่เราไปอยู่ตรงบ่อน้ำไหม คือแบบอยู่ตรงต้นไม้สักต้นเนี่ย
อืม เออลองลองลองดูลอง
บ่อน้ำนี่ลงไปได้ปะวะ
น้ำ ลองดิ พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเดี๋ยว พี่พี่มันคนพี่มันตากล้องพี่ก็
โอ้ยแผ่นดินไหว ปลอดภัย หรือเปล่าวะ
อ้าว
ตายยังเออไอ้ที่หายไปไหนวะหายไปเลย
ไม่
ไอ้ตึกนั้นหายไปไหนโอ้แหลกโอ้แหลกเลยโอ้แหลกแหลกแหลกโอ้
อี โอ้ no
โอ้จะตาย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  โอ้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 
อย่าอยู่อย่าอยู่ในอาคาร อยู่ในที่โล่ง
โอ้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 แตกตายเรียบร้อย
นะไม่ ไม่พี่กู
โอ้อะไรสกายทาวเวอร์
เฮ้ยอะไร ไม่ขึ้นไปชั้นบนสุดเลยเปล่ายืนจุดสูงสุดเลย
แม่งถ้าเกิด
วัดใจ
ไม่
วัดไปเลย
ไม่
เฮ้ยในกลางกู ไม่ทัน
อยู่ไหนนาฬิกาอยู่ไหน
ไม่ทัน
นาฬิกาอยู่ข้างบนนี่ไม่เอานะ อะไรวะพายุหิมะโอ้
เอ้ยมันอยู่ชั้นบนไม่ทันโน ไม่ทันจริงด้วย
ไปชั้นบนสุดกว่า สุดนั่นของมี
เราไม่ทันนาฬิกาสองอันเนี่ย
โอ้ไม่นะ
ขึ้นไปชั้นบน
คนสุดดี
ต้องรอมันตายเราค่อยเก็บ เฮ้ย ไอ้ไอ้
เฮ้ยเอ้ยเห็นแล้วเอ้ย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 เออ
ไอ้ อ่าฮะ
เรียบร้อยได้แล้วอ่าฮะโอ้ยาราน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 าโอราโอรีเขาโอ
ได้แล้ว ได้แล้วอ้าว โอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ในอาคารแล้วยังเก็บอยู่วะ
หาที่อุบหาที่หาที่ก่อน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 
ต้องลงไปชั้นล่าง
ไอ้นี่หาที่กำบังหาที่กำบัง
โอ้ยโอ้ย
หาที่กำบังดิหาที่กำบังหาหาอะไรหาอะไรอุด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 อู้อุดอู้ หาที่กอดโอ้
โอ้ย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 กระจกหล่นนะครับเอา
โอ้โอ้ลงนี่ด่าลงดีกว่าลงดีกว่าลงดีลง ลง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 โอ้โอ้โอ้จะตาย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 
เร็ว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  ทางลงอยู่ไหน
อยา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 
โอ้ยตกอุ้ยเกือบตาย
อยา อยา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 เออเฮ้ยอยาอยาอยา
ไม่พี่เราก็จะไปแล้ว พี่มองหน้าเกามองหน้าเกา
อยาเออนี่เอ้ยยายเอ๊ะนี่นี่
มองหน้าเกา
นี่นี่ ไม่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  กอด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 แอะ ชื่อคลิปชื่อคลิปนี้คือ
เฮ้ยมึงเสร็จกูจะไปเล่น
ชื่อคลิปได้เลยเว้ยภารกิจตามหานาฬิกาที่หายไปเอ้ยภารกิจตามหานาฬิกาอยู่อะไรที่หายไป
อะไร เลยไงหยุดเวลาโอ้โหไอ้แบบเฮียนี่อีกแล้วไอ้
อืมโอ้ย รอดยากแล้วก็
ไอ้นาฬิกา กูได้
เออเจอแล้ว
ได้
ได้แล้วยังเท่เลยรีบลงไปข้างล่างโทษถ้างานหยาบอ่ะใช่แบบ โอ้ไม่อยากได้แผ่นดินไหวนี่คือจบเลยนะ
ไม่เอา ใจ
อะไรอะไรอะไร
แบบอ่า
อันใหม่อันใหม่
แบบอ๋อ
อันใหม่
no อุกกาบาต
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่าทอร์นาโดเหรอเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ลงแล้วลงแล้วอุกกาบาตตก อุกกาบาตกูบอกอุกกาบาตไอ้สัส
อุกกาบาตโอชิตโอชิต โอเล็บโอเล็บโอเล็บปลาปะเติบ
ลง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 ไอ้สัสลง
ลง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 ้
โอ เราจะตายกันหมด
<coughs> หลบใต้หลบหลบชั้นชั้นล่างสุดมันจะได้แบบมีที่แบบที่กำบังหัวแล้วก็ หรือไปข้างนอกดีวะ เดี๋ยวน่าปลอดภัยวะเออมันน่าปลอดภัยข้างนอกปลอดภัยมากเลย
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
โอ้ กลุ่มคนหน้าท่าอำนาจมืดกลุ่มนี้จะตายหรือไม่ กลุ่มนี้จะตายหรือไม่นั้นรอติดตามกันต่อไป
มองดูบนฟ้าไว้
แม่งเมื่อกี้เห็นแบบ
ที่เราต้องมองฟ้าไว้นะเว้ย
มันเกมหลบโอ้ มันก็หลบเกมหลบอินดีในอีเวนต์ของอันนั้นอ่ะในอีเวนต์ของ Minecraft อะ เล่น Roblox เสือกพูด Minecraft กูตายตาย
โอ้ยโอ้ย หลบหลบ
โอ้ what the hell
ได้หลบได้เอ้ยหลบได้หมดว่ะ เฮ้ยโอ้ยโน กูเกือบเกือบไป
นี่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 
เฮ้ยโอ้หลบได้
ตรงนี้ปลอดภัย ยิ่งไกลผมก่อสร้างยิ่งปลอดภัย
อุ้ยเกือบตาย
อุ้ย
โอ้ชิตโอ้
โดดดองโดดดอง
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต พี่เราจะตายกันหมด เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
ไม่รู้โอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้
อ่านาฬิกาไปส่ง
กูจะได้นาฬิกาหยุดเวลาละ คือใกล้จะได้แล้วล่ะ นาฬิกาหยุดเวลาเหมือนกัน
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงก็โดน
baby
The World ให้
<coughs> The world อะไรวะสำนักงานใหญ่
เฮ้ย อะไร
เจียมเนื้อเจียมสำนักงานใหญ่เจียมเนื้อเจียมคืออะไร
การแปลอะไรกันนิ่งเฮ้ย พายุเข้า
อืม นี่อ่ะนี่นี่นี่ปลอดภัย เอ๊ะแม่งเอ้ย
เราจะหานาฬิกาไม่ใช่เหรอ
เออเออว่ะเออว่ะนาฬิกานาฬิกา อะไรวะ
อันอีกแค่อันเดียวเว้ย
เอออะไร
จะได้นาฬิกาหยุดเวลาของกูแล้ว
อะไร เอออะไรอะไร
เสียงพายุเข้า
นั่นแหละ
ทอร์นาโดหรือเปล่า
ถ้าฮาโดมาก็
หรือฝน เฮ้ยเจอละนาฬิกา กูชนะละ ทำไม เอ่อ
อะไร
พี่อยู่ไหน
ข้างล่าง
มึงอยู่ไหน
ไม่ได้นาฬิกาแล้วเลิกหวังไปแล้วก็เลยไม่ไม่เลิกอันนี้แล้ว เลิกไป
เออ
โอ้ โอ้ยเชี่ย
อยู่ชั้นล่างพี่ชั้นล่างชั้นล่างชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
โอ้ยโอ้ยเอ้ยกำลังไปกำลังไปโอ้ โอ
ลงลง้ลงกูว่าปลอดภัยปลอดภัยมึงเชื่อไหมปลอดภัย
อ้าวไอ้นี่นึกว่ามีไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ข้างล่าง
มันปลอดภัยเว้ยนี่คือชั้นใต้ดินมึงไม่เชื่อกูเหรอ
นาฬิกานาฬิกานาฬิกา นาฬิกานาฬิกาอยู่ตรงทอร์นาโดนาฬิกาอยู่ตรงโน้นมาหากูแล้วมาหากูแล้วไปเอาไปเอานาฬิกาเอาไปเอานาฬิกาเอาไปเอานาฬิกา
เฮ้ยมันมาทางกูมันมาทางกู
กูกู กูกู กูท้าทายหน้ามืดกูท้าทายหน้ามืดกูท้าทายหน้ามืด กูไปเอานาฬิกาอยู่ตรงทอร์นาโดเลย
มึงไปหามึงนั่นแหละ ไอ้เหี้ยมันเฝ้าไว้
โอ้ย โอ้ยเออได้แล้ว
เฮ้ยมันมาทางกูไอ้เหี้ยหัวกูไปแล้ว
เออเออเออคือ
อ่า หัวหลุด
เออ
เฮ้ยนาฬิกาของกูหลุด
เรียบร้อย
อ๋อทอร์นาโดมันดูดนาฬิกาของเราไปด้วยเว้ย
ไปเอาดิ เออเอาไปเอาดิไปเอาดิ
มันจะดูดของเราไป เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาของกูมา ไม่ไอ้เหี้ยคุณผู้หญิงแย่งกูไป กูโดนแย่ง
พอดูดิ มันมาแล้วมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วกูหลบกูเลี่ยง้
เอ ยกูอีกแล้ว
เอาไป เอาไป ไอ้เรือหลัง
ใกล้แล้วล่ะ
มันเองแก้ตายเหรอ
พี่ไม่หมายถึงพี่ใกล้แล้ว
ทางตันทางตัน ทางตันทางตันอ่าเฉียด อ่าอ่าฮะ มันโอเคมันมันมันเป็นอะไรเราโง่มันไม่เจอโดนรู้หรอก มันโอ้ยเยอะเยอะเยอะอย่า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 เยอะเยอะ เยอะโอ้ยตกใจหมด
กูโดนแย่งนาฬิกาไป ของกูหายไปเลย
ตัวเรื่องนาฬิกา อ่าเรียบร้อยอ่าสุดท้ายอ่าสุดท้ายจบคลิปได้ส่งจบคลิป
เออ เนี่ยคนเนี้ยมันแย่งกูเนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยมันแย่งของกู
เออ คลิปเสร็จแล้วได้ได้แบตแล้วแล้วแล้วทำไงต่อ อ่ะโอเคงั้นก็ อ่าลากันไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับบาย
เอ้ยเดี๋ยวของกูยังไม่ได้เลยเฮ้ย